ฮัลโหล กะกราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ กลับมาเจอกับผมคือเก่าคือเดิมนะริวปืนแรงใน Roblox Rise of the Dead นะผู้ชม ซึ่งมื้อนี้นะผมสิมาเบิ่งนะผู้ชม มาแก้ข้อสงสัย เอ้ย แบบว่าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นจากความสงสัยข้อสงสัยของผมเองทั้งนั้นเลยนะผู้ชม มันเกิดขึ้นจากความคิดของผมเองทั้งนั้นแหละผู้ชม มื้อนี้นะผู้ชมเนื้อหาของเฮาก็สิเป็นเกี่ยวกับIcarusข้อมูลไอเทมใหม่ ที่คาดว่าสิเป็นไอเทมใหม่นั่นแหละก็รีวิวอาวุธปรับ condition ของผมนะผู้ชมก็ตามนี้ผู้ชมอันดับแรกนะผู้ชม ผมสิเว้าเรื่องIcarusก่อนเลยแต่ว่า <laughs> อันดับแรกผู้ชมเราต้องตามหาIcarusก่อนซึ่งมื้อนี้นะผู้ชมIcarusก็สิอยู่ที่ World Mall นะผู้ชม อันดับแรกเราก็ต้องเดินทางไปก่อน มอเซฟเฮาผู้ชม ตามนี้ คือตอนแรกสิ่งที่ผมคิดเอาไว้ผู้ชม มื้อนี้นะคอนเทนต์ที่ผมสิเฮ็ดเป็นนิเกะผู้ชม เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับว่าส่อง condition ปืนของพวกนางนั่นแหละแต่มันเสือกแบบว่า error ดูขนาดผู้ชมจักเป็นแม่หยังแบบว่าเข้าแล้วก็เด้งออกเข้าแล้วก็เด้งออก เกมคือแบบว่า engine มันหยุดทำงานอะไรสักอย่างผู้ชมกูว่าเป็นญ้อนเครื่องกูนี่ล่ะ ผู้อื่นเขาเล่นได้แต่กูเสือกเล่นบ่ได้ผู้ชมก็ตามนี้ผู้ชมคิดว่าวิดีโอหน้านี่อาจจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับนิเกะนี่แหละผู้ชมเพราะว่าผมคาดไว้สิเฮ็ดแต่ว่ามันเสือกเฮ็ดบ่ได้หั้นนะเข้าเกมบ่ได้ผู้ชมมันเฮ็ดให้ผมพลาดเว้ยคือแบบมีช่วงหนึ่งที่ผมเข้าบ่ได้เป็นอาทิตย์แล้วมันเฮ็ดให้ผมพลาดแบบว่า Unlockable skin ชุดว่ายน้ำของลาพีนะผู้ชมมื้อสุดท้ายนะมื้อที่21แต่ก็สร้างแม่งเถอะผู้ชมบ่ได้อะไรหนักหนาแต่ก็ตามนี้ผู้ชมสิ่งแรกนะผู้ชมที่ผมสงสัยในโตIcarusก็คือเอาเฮาคือการที่คุณผู้ชมสิเบิ่งได้นี่คุณผู้ชมต้องเป็นพรีเมียมนะเพราะว่าเราต้องเข้าในโบรกเกอร์แม่นบ่ซึ่งโตผมเองนะผู้ชมก็ได้เติมซื้อสวัสดิการพรีเมียมมาแล้วนะผู้ชม400 Robux ก็แน่นอนคุณผู้ชมสิเห็นได้ว่านี่ผู้ชมผมก็เติมซื้อสวัสดิการพรีเมียมแล้วนะผู้ชม400 Robux ก็แน่นอนผู้ชมเพื่อสร้างสิทธิประโยชน์และก็อะไรมากมายมากมายให้ตัวเองในอนาคตนะเอาIcarusกูหาย Icarusกูหายผู้ชมแม่งคาแต่เว้าผมก็ได้สร้างเถอะวะโอเคIcarusหาย คือที่ผมเติมซื้อพรีเมียมนี่เพื่อเป็นการแบบว่าสร้างสิทธิประโยชน์ให้ตัวเองในอนาคตนะผู้ชม เนื่องจากว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะผู้ชม บางสิ่งบางอย่างมันก็เอื้ออำนวยสำหรับพรีเมียมแม่นบ่แน่นอนผมสิรอช้าอยู่ใยล่ะแล้วก็Apocalypse Origin นะผู้ชมผมก็สำเร็จ Battle Pass ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผู้ชม ตอนนี้ก็เลเวล260กว่าๆแล้ว <laughs> บ่300นี่กูบ่เซาแน่นอนผู้ชมผมสิเล่นไปเรื่อยๆนะคือ Battle Pass มันก็มีอายุนะเดี๋ยวเอาIcarusแม่งบ่ยิงเสยนรกนี่เฮาก็สิท่าคุยกับIcarusนะผู้ชม ซึ่ง การที่เฮาสิโบรกเกอร์กับ Icarus ได้นี่ผู้ชม เรทโบรกเกอร์ คุณผู้ชมต้องเป็นพรีเมียมนะ บ่ซั้น Icarus สิบ่เว้านำ เฮาก็กด I got something for sale นี่ ฉันมีบางอย่างจะมาขาย Icarus ก็สิบอกเฮาว่า เอาไอเทมที่เจ้าอยากสิขายนี่ ลงไว้ในลิสต์นี่เลย แล้วก็บอกราคานำ Icarus สิได้แบบว่าเอาไปขายให้ผู้ชม เว้าง่ายๆ คือเฮาขอให้ Icarus เป็นนายหน้าขายของให้นั่นเอง เว้าง่ายๆ คือฝากของไปขาย ซึ่งในช่วงนี้ผู้ชม ในช่วงแรกๆ ที่เขาเปิดให้โบรกเกอร์กับ Icarus ได้นี่ มันสิบ่มีหยังมากมายผู้ชม Icarus สิรับซื้อเป็นแบบว่าเป็นไอเทมทั่วไปนะผู้ชม ไอเทมเบสิกเบสิก ไอเทมธรรมดาก็เป็นพวกแบบอาหารหรือบ่ก็เมดคิทแบบนี้ แต่คันเฮาเอาอีหยังที่แบบว่าเป็นเหมือนของพิเศษพิเศษกว่าหั้นที่ Icarus มองว่าพิเศษนะ เฮาเอาเข้าไปผู้ชม อย่างผมนี่สิลองฝากกีตาร์ขาย นี่ Icarus ก็สิบอกว่าในช่วงเวลานี้ข้อยรับเฉพาะของธรรมดาเท่านั้น แต่ของที่เหลือนะต้องถ้าแรดอนุมัติซะก่อน ข้อยถึงสิอนุญาตเอามาขายได้อะไรแบบนี้ เหมือนแบบว่าต้องถ้าแรดอนุมัติให้เอาไอเทมพวกนั้นนี่มาขายได้ผู้ชม อย่างพวกอาวุธยุทโธปกรณ์หรือว่าไอ้พวกของเครื่องใช้ต่างๆ ที่มันแบบว่าพิเศษนี่ ที่ Icarus มองว่าพิเศษนี่ คือต้องถ้าพวกแรดอนุมัติซะก่อน นี่มันก็คือเฮ็ดให้ผมสงสัยในโต Icarus ว่า Icarus นี่เป็นคนของแรดหรือเปล่า คือการที่ Icarus สิเอาของบางอย่างมาขายได้นี่ Icarus ก็ต้องถ้าแรดอนุมัติซะก่อน เว้าง่ายๆ คือ Icarus อยู่ในความควบคุมของแรดนั่นแหละ มันก็เลยเฮ็ดให้ผมสงสัยว่า Icarus นี่เป็นหนึ่งในคนของแรดนะผู้ชม ตอนแรกนี่ผมบ่ได้คิดอีหยังเลยนะ เกี่ยวกับ Icarus เกี่ยวกับ Icarus นี่เว้าตามตรงคือผมบ่ได้คิดหยังเลย เพราะว่าเนื่องด้วยลุงแกนี่เป็นพ่อค้าพเนจรแม่นบ่ผู้ชม ลุงแกก็ร่อนเร่พเนจรไปค้าขายกับผู้เล่นอยู่ทั่วเลยนะผู้ชม ร่อนเร่ไปทั่วเลย มันก็เลยเฮ็ดให้ผมคิดมาตลอดว่า Icarus นี่ค้าขายกับผู้เล่นได้ก็ย้อนว่า Icarus นี่เป็นกลางผู้ชม บ่ได้อยู่ในฝ่ายแบนดิตหรือว่าบ่ได้อยู่ในฝ่ายแรด แต่สิ่งนี้มันก็เฮ็ดให้ผมอดสงสัยบ่ได้ว่า Icarus นี่เป็นหนึ่งในคนของแรดหรือเปล่า เพราะว่าเห็น Icarus เว้าแบบนี้นะผู้ชม เนื่องด้วย Icarus บอกว่าต้องถ้าสัญญาอนุมัติจากแรด นั่นมันเฮ็ดให้ผมคิดว่า Icarus นี่อาจจะเป็นคนของแรดหรืออาจจะเป็นกลางนะผู้ชม และแรดนี่มองว่า Icarus นี่บางอย่างนี่ Icarus ก็อาจเฮ็ดเกินโต แล้วก็ให้แรดนี่เข้ามาควบคุมเองก็ได้นะผู้ชม มันก็มีทฤษฎีความเป็นไปได้นะผู้ชม ก็ตามนี้ผู้ชม ทฤษฎีเกี่ยวกับ Icarus ว่า Icarus อาจจะเป็นคนของแรด เรื่องถัดมาผู้ชมก็คิดว่าอาจจะเป็น อันนี้คือในหัวผมเองนะ ผมคิดว่าอาจจะเป็นข้อมูลไอเทมใหม่ที่สำหรับสิเพิ่มเข้ามา คันเกิดว่าคุณผู้ชม 2-3 มื้อมานี่ คุณผู้ชมส่องไอเทมโคเด็กบ่อยๆ คุณผู้ชมสิเห็น อยู่ไสล่ะ เดี๋ยวผมขอเวลาหาก่อน Wearable ผู้ชม มันอยู่ในโหมด Wearable นี่ผู้ชม ไอ้นี่เลย หมวกเฟโดล่าผู้ชมซึ่ง ตอนแรกนี่ผมก็บ่ได้สังเกตอะไรมากมายนะ เพราะว่าหลายๆช่วงหลังที่ผ่านมานี่ผมแบบบ่ได้ส่องไอเทม Codex ของตัวเองเลยผู้ชมก็ พอมาส่องอีกเทื่อนึงผู้ชมผมก็เห็นว่ามันมีเฟโดล่ามาแล้วนะก็ description ทิปเฟโดล่านะ ซอสนะผู้ชมมันบอกว่าบ่สามารถรับของชิ้นนี้ได้ในระยะเวลานี้นะผู้ชมก็แน่นอนคิดว่า ไอ้เฟโดล่านี่อาจจะถูกเพิ่มเข้ามาในอนาคตนะซึ่งบ่รู้ว่าตอนใดเหมือนกันแต่อาจจะเป็นในอัปเดตนี้ก็ได้ผู้ชมนอกจากเฟโดล่าแล้วมีอีกอย่างหนึ่งผู้ชมอันนี้คือเป็น unlockable skin เดี๋ยว ผมพาไปเบิ่งunlockable อยู่ไสล่ะบัดนี้ อันนี้ blueprint ผู้ชมบ่แม่น นี่ผู้ชมสกิน unlockable ก็ อันนี้เลยผู้ชมMissing Texture Arm Wrap Unlockable นะผู้ชมซึ่ง เป็น unlockable ใหม่สำหรับ Arm Wrap ก็ เฮายังบ่ฮู้ว่ามันสิแบบว่าเป็นออกมาเป็นแบบใดนะลายมันน่ะออกมาเป็นแบบใดแล้วก็มันก็บอกว่ายังบ่สามารถรับไอเทมชิ้นนี้ได้ในขณะนี้นะผู้ชมก็มันเหมือนกับเฟโดล่าผู้ชม ซึ่งอาจจะถูกเพิ่มเข้ามาในอีกบ่นานนะผู้ชมอันนี้ก็สิเป็น unlockable ใหม่สำหรับ Arm Wrap ก็ อันนี้นะผู้ชม คือสูตรอันนี้ผมเห็นมาเลยล่ะสูตรโค้ด Black Mask นี่เป็น unlockable สำหรับ Black Mask นะผู้ชม อันนี้คือนี่ drop จาก Battle Pass นะผู้ชม drop จาก Battle Pass มีโอกาส 1% เท่านั้นนะแต่เฮาก็ยังพอแบบว่า มีอันนั้นอยู่แม่นบ่ผู้ชมมีโอกาสอยู่ก็ นี่ Post Reward ผู้ชมโอกาส 1% 1.8% คือแบบ มึงเฮ็ดกูคอตกเลยผู้ชม 1.8% นี่การที่สิได้บักสูตร Black Mask มานี่ก็ตามนี้ผู้ชมก็ข้อมูลสำหรับไอเทมใหม่ก็ถัดมาผู้ชมสิ่งที่ผมอยากรีวิว ก็ ผมตื่นเต้นชิบหายเลยว่าเฟโดล่ากับไอ้ Missing Texture Arm Wrap เนี่ยมันสิเข้าตอนใดแต่ก็ส่ำนั้นแหละผู้ชม ผมสิมารีวิวไอ้นี่นะผู้ชม <laughs> คุณผู้ชมบ่ต้องไปสนใจนะบัก Rocket Man พวกนี้คือ ผมเก็บมาก็เท่านั้นแหละผู้ชมRocket Man 10 โตนะตึงๆ อาวุธนะผู้ชมอาวุธที่ผมแบบว่าคัดจนข้ามขั้นผู้ชมแน่นอนของพวกนี้ผมเอามาคัดนะผู้ชม ก็ ผมคิดว่าผมยังสิบ่รีวิวดอกไอ้นี่คือเป็นของที่แบบว่าผมใส่ permanent skin แล้วนะผู้ชม ตามนี้ก็ อาวุธที่ผมคัดจนข้ามขั้นแล้วนะผู้ชมนี่คุณผู้ชมสิเห็นได้ว่ามันมีคำว่า polish นะคือ ตอนแรกนี่เริ่มจาก crit vector ผมเลยผู้ชมตอนแรกนี่ crit vector ของผมนี่มันสิเป็นแบบว่า mint condition 2,000 ขึ้นแม่นบ่ ที่แบบว่าคันเกิดว่าเลย 1,500 ลงไปนี่มันสิมีลายไหม้สีดำแตกลงมาแต่พอผมเอาไปคัดผู้ชม นี่ คัดแล้วนะผู้ชม ลายไม้บ่มีเลยผู้ชมเฮ็ดให้ผมใส่แบบว่าสีสดใสในหม่องไม้ได้เลยนะผู้ชมอันนี้ก็คือเป็นสีขาวนะ สไตล์การตกแต่งนะผู้ชมNoble Dynasty นะตัวนี้ก็ ผมก็สิทาสีขาวแล้วก็สีทองนะผู้ชมซึ่งสีทองอันนี้คุณผู้ชมก็สามารถใส่แบบว่า ใน Sunset Skin นะผู้ชมเป็นสีเหลืองอำพันแล้วก็ บักไอ้นี่นะผู้ชมบัก Texture Ice นะผู้ชมYellow Ice ก็แน่นอนผู้ชมออกมาเป็นเหมือนทองเลยแบบนี้ และก็ผู้ชมอย่างหนึ่งเลยนั่นเกิดว่า มันขึ้นคำว่า Polish Limit Reach แล้วนี่นะคุณผู้ชมสิบ่สามารถไอ้นี่ได้นะคุณผู้ชมสิบ่สามารถขัดของได้อีกคือ ส่วนใหญ่ผู้ชมของพวกนั้นก็สิเป็นแบบว่า บ่เกิน1,500ผู้ชมบ่เกิน mint condition 1,500หรือว่าที่เป็น Factory New อยู่แล้วแล้วก็อาวุธ Necronomical ของผมนะผู้ชมตอนนี้ก็มีอยู่3กระบอกนะ อันนี้ก็สิเป็น Factory New M9 นะผู้ชม Necronomical แล้วก็Arel Ship Cross Necronomical แล้วก็ Rusty 48 Necronomical ซึ่ง บัก3กระบอกนี่ที่ผมใส่บ่อยก็ญ้อนว่ามันมี Necronomical นี่แหละผู้ชมเป็นทวีกของมันคือ ทวีก Necronomical นี่เป็นทวีกสูงสุดนะผู้ชมเป็นทวีก tier 6ออกยากสุดนำผู้ชมนี่คุณผู้ชมสิได้6คุณสมบัติจากไอ้นี่นะผู้ชม คุณผู้ชมสิได้6คุณสมบัติจากทวีกนี่ซึ่งเป็นทวีก tier 6นะ ถือว่าบ่แม่นเรื่องธรรมดาเลยผู้ชมเรื่องดีนะ ก็ นี่ผู้ชมก็ พวกไอ้นี้ แล้วก็ไอ้นี่ผู้ชมปืนลูกโม่ของผมนะคือผมคัดมาแล้ว4รอบเว้ยคัดจาก Ideal Model จนขึ้น Factory New นะคุณผู้ชมคิดเอาแม่งขยันส่ำใด แต่ก็เนื่องด้วยความที่ผมมีพรีเมียมด้วยนะผู้ชมราคาการคัดมันก็อาจ บ่ได้หลายปานนั้นนะผู้ชมผมใส่50 perk นะก็ตามนี้แหละผู้ชมเป็นพวกแบบ condition ปืนที่ผมแบบว่าคัดมาแล้วนะผู้ชมบางอย่างมันก็คัดจนข้ามขั้นนะคือจังเป็นแบบ AWP แบบเด็กผู้ชมคัด3รอบคือแบบบางที่คันเกิดว่ารอบใดที่คัดแล้วมันล้มเหลวผู้ชมมันสิคืนน้ำยาขัดสนิมมาให้เรานำซึ่งมีช่วงหนึ่งที่ผมบ้าคัดมากๆบ้าคัดขนาดใดผู้ชมตอนแรกนี่คุณผู้ชมสิเห็นได้ว่าผมเคยเว้าเอาไว้ว่าบักยาขัดสนิมนี่นะไร้ประโยชน์คือแบบว่าเอามาก็ส่ำนั้นแหละแต่บัดนี้กูเสือกใช้เองใช้ไปจนเบิดนะผู้ชมคือแบบลง community หากันรัวๆเลยช่วงนั้น ผมโอ้ ก็ตามนี้ผู้ชมสำหรับเนื้อหาในมื้อนี้ก็แน่นอนมันอาจจะเป็นเนื้อหาเล็กๆน้อยๆนะที่ผมแบบว่ามันเกิดขึ้นจากข้อสงสัยของโตผมเองเลยทั้งนั้นถึงเรื่องIcarusเป็นคนของแรดแล้วก็ถึงเรื่องไอ้นี่นะผู้ชมไอเทมที่สิเข้ามาใหม่ แล้วก็พวก condition อาวุธข้าม condition นี่ผมคิดว่าผมสิบ่รีวิวอะไรมากมายดอกแต่ก็ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะบ่ว่าคุณผู้ชมสิเป็นไผก็ ส่ำนี้ล่ะผู้ชมเนื้อหาในมื้อนี้คิดว่าวิดีโอหน้านี่คันเกิดว่าผมเข้านิเกะได้ผมก็สิเฮ็ดอะนะส่อง condition ปืนก็ตามนี้ผู้ชมบายเจอกันวิดีโอหน้าผู้ชม